ก็สวัสดีครับผมมาสเตอร์โจจากเทคโนออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคของการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน ChatGPT 4 นะครับ หรือแอปพลิเคชัน Bing นะครับผมหลังจาก EP ที่แล้วผมพาไปสร้างบัญชีนะครับบัญชี Microsoft เนาะสำหรับการมาล็อกอินเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับผมวิธีติดตั้งนะครับก็คือเข้าไปที่แอป Play Store นะครับสำหรับมือถือที่เป็น Android นะครับ ส่วนสำหรับ iOS ก็เข้าที่ App Store นะครับผมมือถือของผมนะครับเป็น Android เนาะเราก็เข้าที่ Play Store นะครับผมเมื่อเข้ามานะครับ ให้เรา search คำค้นหานะครับ ด้านบนนะครับ บริเวณนี้นะครับผม ด้านบนนะครับ search คำค้นหาด้านบนบริเวณนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่านะครับ BING นะครับผม Bing นะครับผมแล้วก็กดค้นหานะครับ จะเจอแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมดังในรูปนะครับ ตัวนี้นะฮะให้เรากดติดตั้งด้านขวาได้เลยนะครับผมก็เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับแอปพลิเคชันก็จะขึ้นเปิดเครื่องหมายเปิดมาให้เรานะครับ เราก็กดเปิดได้เลยนะครับผมเมื่อเปิดมาแล้วนะครับ หน้าแอปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเขาจะเด้งมาที่หน้านี้เนาะเราก็กดตรงไหนก็ได้นะครับ หรือกดถามอะไรไปก็ได้นะครับ ผมกดบริเวณนี้นะครับ ผมกรณีครั้งแรกนะครับ เขาก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ แล้วนะครับแอปพลิเคชันก็จะขึ้นเตือนให้เราอนุญาตเข้าถึงตำแหน่งปัจจุบันนะครับ เราก็กดขณะใช้แอปนะครับผมอันนี้เราสามารถใช้งาน ChatGPT 4 ได้นะครับ ChatGPT 4 ก็คือเราสามารถสนทนากับ AI ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ด้วยตัวหนังสือนะครับ หรือจะพูดด้วยผ่านไมค์นะครับ ถ้าเกิดเราจะพิมพ์เราก็พิมพ์บริเวณนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราจะสนทนาด้วยการสื่อสารด้วยภาษานะครับ เราก็กดที่รูปไมค์ตรงนี้นะครับ เป็นการสนทนากับ AI นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง generate ภาพดูนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราจะ generate ภาพนะครับ เราก็ต้องไปนะครับล็อกอินนะครับผมเข้าใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะคุยได้นะครับ แต่เราไม่สามารถ generate ภาพได้ พอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ผมเราจะมาล็อกอินก่อนนะครับ ก็คือให้เราย้อนกลับไปตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เราจะย้อนกลับไปหนึ่งครั้งนะครับผม ย้อนกลับมานะครับ เราจะเจอหน้านี้นะฮะ เมื่อเจอหน้านี้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาคลิกบริเวณรูปตุ๊กตาตรงนี้นะครับ ผมสีขาวๆเนาะ เพื่อจะล็อกอินเข้าใช้งานนะครับผม พอกดเข้ามานะครับ เราจะเจอหน้านี้นะครับผม ให้เราแตะตรง แตะเพื่อลงชื่อเข้าใช้นะครับคำว่าแตะเพื่อลงชื่อเข้าใช้บริเวณนี้นะครับผม แตะเข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้าบัญชีล็อกอินนะครับ ให้เราลงชื่อเข้าใช้อันแรกได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม เรากดเข้าไปเขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับผม เราก็ใส่อีเมลที่เราสร้างขึ้นนะครับ จาก EP ที่แล้วเนาะ ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พอเราใส่อีเมลเข้าไปแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับผม เมื่อกดมาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะเด้งให้เราใส่รหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราตั้งขึ้นเนาะ เมื่อเราใส่รหัสผ่านครบแล้วนะครับ ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จแล้วนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ ให้คลิกหน้าแรกตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนเข้าใช้งานเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Bing นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ทีนี้เราจะลองใช้งานดูนะครับผมโดยจะลองแชทนะครับ ใช้งานกับเจ้า ChatGPT 4 นะครับ โดยที่กดมาที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับคำว่าแชทนะครับผม เมื่อเรากดเข้ามานะครับ เขาก็จะให้เราเข้าหน้านี้เนาะปกติ เราก็ลองสอบถามข้อมูลนะครับ ป้อนคำสั่งดูนะครับ ช่วยเขียนคำคมเกี่ยวกับธรรมชาติ 10 ประโยค แล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรนะครับ ข้างๆที่เป็นรูปถ่ายนะครับ กดออกไปนะครับ รอสักครู่นะครับ เขาจะ generate ข้อความให้เราตามคำสั่งนะครับผม นี่นะครับเขาขึ้นมาแล้วนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่เคยหมด แม้ว่าเราจะเดินไป ทุกมุมโลกนะครับ แล้วเขาก็จะใส่ แคปชั่นมาให้เราตามที่เราขอไปนะครับ จำนวนหนึ่งธรรมชาติเป็นศิลปะของพระเจ้า ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อะไรประมาณนี้นะครับผม เราสามารถป้อนคำสั่งให้เขา ทำงานตามที่เรา สั่งได้เลยนะครับ หรือสามารถสนทนากับเขาได้เลยนะครับ พอครบตามจำนวนคำสั่งแล้วนะครับ เราอาจจะสั่งต่อด้วยช่วย สร้างคำ เป็น ภาษา อังกฤษนะครับ เราก็กดสั่งเข้าไปต่อนะครับ ว่าให้เขาเปลี่ยนตรงนี้คำสั่งที่เราเจนขึ้นมาเมื่อสักครู่ภาษาไทย ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ในการใช้ ChatGPT 4 นะครับ ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ และสามารถ generate ภาพได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองป้อนคำสั่งการ generate ภาพดูสักอันนะครับ สร้างภาพ ดอกกุหลาบ สีแดง มีพระอาทิตย์ ผมอยากได้ภาพประมาณว่าภาพตอนเช้านะครับ มีน้ำค้าง ประมาณนี้นะครับ ผมลองกด สร้างดูนะครับ ฉันพยายามสร้างภาพดังที่คุณต้องการค่ะ รอสักครู่นะครับ เขากำลังเจเนเรตภาพขึ้นมา เห็นไหมครับ เขาก็จะสร้างภาพขึ้นมาให้เราตามที่เราต้องการก็คือภาพดอกกุหลาบสีแดง มีพระอาทิตย์ แล้วก็มีหยดน้ำค้างเห็นไหม เราก็กดเข้าไปที่รูปภาพเลยครับ เพื่อจะดูความละเอียดนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย นะครับ หากเราต้องการนำภาพออกมาใช้นะครับ มาใช้งานนะครับ ให้เรากด เครื่องหมายนะครับ จุดไข่ปลานะครับ ตรงนี้นะครับ3จุด นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ เรากดดาวน์โหลดก็ได้นะครับ อันนี้วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็คือเราสามารถที่กดแช่ไปที่รูปภาพได้นะครับ เขาจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ การ gen ภาพขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะ gen ภาพให้เรา 4 รูปนะครับ 4 ภาพต่อ 1 ครั้งนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับ ในการสร้างคอนเทนต์ด้วยรูปภาพ หรือเราจะไปประกอบกับการโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียของเรา แล้วก็ใส่แคปชั่น โดยการ gen แคปชั่นขึ้นมาจาก ChatGPT ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นของ ChatGPT เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ChatGPT 4 หรือ Bing นะครับผม วันนี้ Master Joe ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ